สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งไฟโซล่าเซลล์ถือว่าเป็นไฟโซล่าเซลล์ติดตั้งภายนอกที่นิยมกันตอนนี้เลยครับ เป็นโคมไฟ MODI SOLAR รหัส เอ็ม ดี เอส แอล ที สองเจ็ดสามศูนย์ ที เป็นซีรีส์ T ครับ เป็นระบบไฟสว่างค้างใช้งานได้ยาวนานมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง จะเปิดและปิดเองครับ ยี่ห้อ MODI นะครับ ก็เป็นยี่ห้อที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบันนะครับ ที่ตัวกล่องเขาก็จะมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ตัวนี้จะกินไฟน้อยมากครับ กินไฟแค่ สามสิบ วัตต์ แต่ให้กำลังไฟมากถึง หกร้อย ลูเมน ในเรื่องของขนาดนะครับ ความกว้างความยาวแล้วก็มีความยาวของแขนติดตั้งครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตร นี่คือแขนที่เราสามารถติดตั้งพร้อมกับโคมไฟได้เลยครับ เราสามารถนำไปติดผนังบ้านเสาไฟฟ้ารั้วบ้านก็ได้ครับ เรามาดูตัวโคมไฟดีกว่าครับ เขาจะออกแบบมาให้พวกแผงโซลาร์เซลล์โคมไฟครับอยู่ในชุดเดียวกัน โคมไฟเขาจะเป็นระบบไฟสว่างค้างนะครับ ก็กดปุ่มสีเขียวเพียงครั้งเดียว ก็จะเป็นการเปิดการใช้งานครับ อย่างตอนกลางวันแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มสีเขียวเพียงครั้งเดียวนะครับโคมไฟก็จะสว่างนะครับ เขาจะสว่างให้ประมาณ หนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ ถึงจะดับ ตอนนี้ผมลองเทสดูนะครับว่าไฟจะดับจริงไหม เรามารอดูด้วยกันสักครู่ ในระหว่างที่รอครับโคมไฟแบบนี้นะครับเขาจะมีสองสีเนาะ สีขาวกับสีเหลือง จะมีทั้ง สามสิบ วัตต์แล้วก็ ห้าสิบ วัตต์ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่การใช้งาน ตอนนี้หลอดไฟดับลงแล้วนะครับ เขาจะมีอยู่หลายซีรีส์ให้เลือกครับ ที่เห็นนี่นะครับจะเป็นสีฟ้าก็จะเป็นซีรีส์ F ครับที่ผมติดไปก่อนหน้าอยู่สองตัว จะเป็นคนละรุ่นที่ผมนำมาติดตั้งในตอนนี้นะครับ เห็นไฟสีแดงกระพริบอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานะเรื่องของการชาร์จไฟครับ จะเป็นการชาร์จไฟเก็บไว้เอาไว้ใช้งานตอนกลางคืน เรามาดูวิธีการประกอบไปด้วยกันเลยนะครับ เขาจะมีพวกน็อตพวกพุกนะครับ เอาไว้สำหรับการติดตั้ง เราสามารถติดตั้งพื้นผิวที่เป็นทั้งผนังปูนไม้นะครับ ลามิเนต แล้วก็พวกพื้นเหล็กต่างๆ จะไปเสาไฟฟ้าข้างถนนรั้วบ้าน ติดบริเวณทางเดินที่มืดครับที่เราต้องการแสงสว่าง แนะนำให้ติดในพื้นที่โล่งนะครับ ที่แสงแดดส่องถึงตลอดทั้งวัน จะมีผลต่อแผงโซลาร์เซลล์ที่ต้องรับแสงอาทิตย์ในการชาร์จไฟเก็บประจุไฟตลอดเวลานะครับ นี่เขาจะมีน็อตชุดตัวสีดำมาให้นะครับ จะเป็นน็อตเออแล้วก็จะเป็นหูกระต่ายนะครับ เอาไว้สำหรับยึดแขนกับโคมไฟเข้าด้วยกัน แขนของโคมไฟที่เขามีมาให้ก็จะมีความยาวประมาณ ยี่สิบหก เซนติเมตร เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ เขาจะเฉียงทำมุมประมาณ สิบห้า องศา แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านบนรับแสงอาทิตย์อยู่นะครับ แล้วก็พวกชุดโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่าง ก็อุปกรณ์ที่เข้ามาให้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่พร้อมติดตั้งแล้วก็ใช้งาน ตอนนี้ก็ทำการประกอบแขนกับโคมไฟแล้วก็ขันน็อตแน่นเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะนำไปติดตั้ง การติดตั้งผมจะนำไปติดตั้งที่พื้นผิวที่เป็นลามิเนตนะครับ ก็จะใช้สกรูหัวสว่าน ทำการเจาะยึดแขนโคมไฟเข้าไปโดยตรงเลยครับ จะติดตั้งด้านข้างหลังคาด้านบนของโรงจอดรถครับ จะทำการใช้สกรูยิงยึดเข้าไปโดยตรงเลยครับ ก็ต้องออกแรงเยอะหน่อย จะทำการยิงน็อตเพื่อยึดอยู่สองตัวนะครับ คือซ้ายขวา สำหรับระยะความสูงในการติดตั้งโคมไฟนะครับ จากพื้นถึงตัวโคมก็ประมาณสองเมตรครึ่ง ถือว่าเป็นระยะกำลังดีครับ ที่แสงจากโคมไฟนะครับ จะสามารถส่องถึงพื้นดินได้ทั่วถึง ถ้าหากสูงเกินกว่านี้นะครับ คิดว่าแสงไฟนะครับ จะส่องพื้นดินได้ไม่เต็มที่ ทำให้แสงสว่าง มองดูแล้วจะไม่ทั่วครับ เพราะว่าตามสเปคนะครับ เขาแนะนำให้ติดตั้งความสูงประมาณ สอง เมตรถึง สองเมตรห้าสิบ สำหรับความสว่าง หกร้อย ลูเมน เมื่อเราทำการยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการกดสวิตช์สีเขียวครับ เป็นการเปิดการทำงาน ตอนนี้เป็นตอนกลางวัน หลอดไฟเขาจะสว่างประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็จะดับไปเองครับ ตอนนี้หลอดไฟดับไปแล้วครับ หลังจากที่ไฟดับแล้วนะครับจะมีสถานะการทำงานก็คือว่าจะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์กำลังทำการชาร์จไฟครับ เนื่องจากตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มครับ อาจจะชาร์จไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนครับว่าโคมไฟเขาจะให้แสงสว่างประมาณไหน เรามาดูแสงไฟตอนกลางคืนนะครับของโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่เพิ่งติดตั้งไปนะครับ นี่ซ้ายมือขวามือครับ ขวามือนี่คือหลอดดวงเอ่อเดิมที่ติดตั้งก่อนหน้านะครับ คนละรุ่นกันเนาะนะครับ ก็ติดตั้งอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ ที่ติดวันนี้ก็ความสูง สองเมตรห้าสิบ ครับ นี่เห็นไหมครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นแสงสว่างจากหลอดไฟในบ้านปกติด้วยนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ ก็ให้แสงสว่างนะครับ รวมๆกันก็สวยงามเลยทีเดียวครับ สว่างไสว มาดูแสงสว่างที่ส่องถึงพื้นนะครับ ติดตั้งไปประมาณ สอง เมตรครึ่งนี่ก็ถือว่าแสงสว่างทั่วพื้นนะครับ นี่กระจายทั่วเต็มพื้นเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโคมไฟโซล่าเซลล์ที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ หากใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถเข้าไปศึกษาดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อโดยตรงจากร้านค้าได้นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีก็มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ